เมื่อมีตัวสะกดสระอัวจะเปลี่ยนรูปโดยไม้หันอากาศจะลดรูปเหลือเพียงวอแหวนเช่น ขอ อัว ดอ ขวด ชอ อัว ดอ ชวด งอ อัว ดอ นวด ลอ อัว ดอ ลวด ปอ อัว ดอ ปวด อ อัว ดอ อวด กอ แอ งอ แกง บอ อัว ดอ บวช แกง บวช จอ อำ จำ อ อัว ดอ อวด จำ อวด จอ เอะ บอ เจ็บ ปอ อัว ดอ ปวด เจ็บ ปวด ดอ อัว งอ ดวง จอ ไอ ใจ ดวง ใจ ดอ อัว งอ ดวง ตอ อา ตา ดวง ตา ชอ โอกอ ชก มอ อัว ยอ มวย ชก มวย ดอ อัว งอ ดวง ดอ อาวอ ดาว ดวง ดาว ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ